น้องแหม่มเข้ามาในป่านะคะ เพื่อจะหาเห็ดนะคะ ออกกำลังกายด้วยค่ะ หาเห็ดไปด้วยค่ะ ตามไปดูกันค่ะ ดอกงามงามค่ะ นั่นอีกดอกหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ ไปดูสักพักนะคะค่ะ เห็ดค่ะ เห็ดกำลังออกตะเหมาะตะแหมะเลยค่ะเบิ้งวันนี้น้องแหม่มมาเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วแล้วน้องแหม่มก็มาเจอเห็ดอะไรกันไม่รู้ค่ะใหญ่ใหญ่ค่ะ ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ เห็ดผึ่งขาลายค่ะ ทุกคนค่ะ ดอกใหญ่ๆกันค่ะ ดอกกำลังงามค่ะเบิ้งนี่ดอกที่สองนะคะ ดอกที่สามแล้วดอกที่สี่ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะบ่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดเลยค่ะเนี่ยมายางเล่น ไปเดินมาค่ะทุกคนค่ะ ที่ตบไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่าเนี่ย มันมีตัวถากค่ะ เห็ดผึ้งหวาน นี่ดอกที่สองค่ะ แล้วก็ดอกที่สามค่ะเบิงว้ายนาฮักนาฮักเลยค่ะ ก็เจอเห็ดยังมือค่ะคือเห็ดคอนสนเองค่ะ ทุกคนค่ะ ดูสิคะเนี่ย ดอกงามงามค่ะเบิงปาดค่ะ ทุกคนค่ะ เบิงเห็ดดอกนี่ ดอกใหญ่ค่ะค่ะเบิงนี่ค่ะ เห็ดผึ่งขาลายค่ะ ทุกคนขามาดูเห็ดละโงกที่เขาพวกกินกันค่ะงามงามมากค่ะเบิ้งน้องแหม่มจับไม่ได้นะคะวันนี้เห็ดผิดเบิ้งเลยค่ะ เต็มเลยดอกงามงามค่ะพี่น้องค่ะเบิ้งคุณค่ะ เห็ดพิษทั้งนั้น มือเลยค่ะเป็นจะสะอ่อนปะคะเบิ้งค่ะโอ้ยจะสะอ่อนเบิดปลาเนี่ยเห็ดกินไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะเบิ้งค่ะ ดอกง่ายๆนี่เบิ้งเดินมาเบิ่งวิวกันก่อนนะคะ พี่น้องค่ะบรรยากาศดีดีค่ะ วิวสวยๆมีน้องเป็ดหรือเปล่าวิวบรรยากาศสวยงามค่ะน้องนก ทุกคนค่ะวันนี้น้องแหม่มมาเดินเล่นในป่านะคะมือใดบ่ตั้งใจ ไปหาเห็ดหรือว่าอหยังพ่อเห็ดค่ะพ่อได้แกง <laughs> เมื่อใดตั้งใจไปหาเห็ดบ่ได้เห็ดค่ะมื่อนี้น้องแหม่มแบบว่าโชคดีมากเลยค่ะ เป็นเดินออกกำลังกายพอเห็ดผึ่งขาลายน้ำค่ะทุกคนค่ะเห็ดผึ่งหวานคลิปนี้น้องแหม่มก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ คลิปหน้าว่ากันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ